สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ นางเอกสาวจากช่อง GMM ที่สวยที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวเจน รมิดา ที่ทั้งเก่งมากความสามารถ ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือการแสดง บอกได้เลยว่านางเอกสาวคนนี้เอาอยู่ทุกบทเลยครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างอ้าย สรัลชนา สำหรับใครที่เคยฟังนางเอกสาวคนนี้ร้องเพลงนั้น ต้องบอกเลยว่าเสียงของเธอนั้นน่าประทับใจเป็นอย่างมาก และที่สำคัญการแสดงของเธอนั้นยังสุดยอดมากๆอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อมาที่นักแสดงสาวคนสวยอย่างซซี อภิชญา อีกหนึ่งนางเอกสาวที่เล่นละครมาแล้วมากมายหลายเรื่อง แถมตอนนี้เธอยังได้มีโอกาสในการเป็นนักร้องอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งมากๆเลยครับสำหรับสาวคนนี้ ถัดมาที่นางเอกสาวคนสวยอีกคนอย่างสาวพลอย ภัชธร ที่หลายคนนั้นคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี เพราะเธอคืออดีตนักแสดงเด็กที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก ปัจจุบันสาวพลอยก็ได้ขึ้นแท่นมาเป็นนางเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวนุ่นสุทธิภา ที่ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งดาราวัยรุ่นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะด้วยความสวยและความสามารถที่การันตีด้วยรางวัล Miss Popular Vote จากเวที YouTube Frenchie Idol มาแล้ว จนทำให้เธอนั้นได้มาเป็นนางเอกนั่นเองครับ ต่อมาที่นางเอกสาวดีกรีนักศึกษาแพทย์อย่างสาวปุยเมฆ นภสร นักแสดงสาวที่ทั้งเก่งมากความสามารถ ทั้งทำงานทั้งเรียนไปด้วย อีกทั้งเธอยังมีความสามารถทางด้านร้องเพลงอีกด้วย และก็กำลังจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ มาที่นักแสดงสาวคนสวยอย่างสาวมายด์ ลภัสนันท์ อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ฮอตสุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น วี เจ หรืองานแสดง สาวมายด์ก็ทำออกมาได้ดีทุกงาน เก่งจริงๆเลยครับสาวคนนี้ ถัดมาที่นางเอกสาวคนสวยอีกคนอย่างสาวน้ำตาล ทิพนารี อีกหนึ่งสาวสวยที่แน่นอนครับว่าหลายๆคนที่ได้เห็นผลงานของเธอจะต้องปรบมือให้กับนักแสดงสาวคนนี้อย่างแน่นอน เพราะเธอนั้นเป็นดาราน้องใหม่ที่แสดงออกมาได้ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างสาวก้อยอรัชพร สำหรับนางเอกสาวคนนี้ที่โด่งดังอย่างมากในตอนนี้ เธอเป็นนักแสดงสาวที่เก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือแม้กระทั่งรับหน้าที่เขียนบท เธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวมุกวรนิษฐ์นักแสดงสาวมากความสามารถที่ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือแม้แต่การแสดง สาวคนนี้เธอก็เอาอยู่ทุกแบบเลยนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ